การประกวดโครงการสร้างความตระหนักรู้เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ประเภทบอร์ดเกม ภายใต้หัวข้อ Climate Change ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระนวน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น บอร์ดเกมรักป่าชุมชน เป็นบอร์ดเกมเกี่ยวกับการให้ความรู้ สร้างความรู้ความเข้าใจ ตระหนักรู้ การปลูกจิตสำนึกในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยมีตัวละครเป็นผู้เล่น ชาวบ้าน นายทุน และรัฐบาล จำนวนผู้เล่นในเกม สี่ถึงเจ็ด คน ใช้เวลาในการเล่นเกม ยี่สิบถึงสี่สิบ นาที เกมนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบ ปีขึ้นไป อุปกรณ์ในการเล่นเกม กระดานเล่นเกม หมากเดิน ไทกระดาน การ์ดฟื้นฟูธรรมชาติ การ์ดตัวละคร กระดานผู้เล่น เหรียญดำเนินการ ไทเหตุการณ์ต่างๆ และลูกเต๋า วิธีการเล่นเกม เลือกเดินเกมเปิดไททอยลูกเต๋า เพื่อเก็บเหรียญในการดำเนินการตามภารกิจ ตามไพ่ที่เปิดได้ โดยเป็นการตกลงของผู้เล่นร่วมกัน หากทำภารกิจสำเร็จจะได้รับ หนึ่ง พอยต์ ถ้ามีผู้เล่นได้พอยต์ถึง หก พอยต์ เกมจะจบลงทันที หากไทกระดานถูกเปิด สิบห้า ใบ เกมจบลงทันที ไทความเสื่อมโทรม วางไทบนกระดานครบ แปด ชิ้น เกมจบลงทันที การนับคะแนนที่มีพอยต์เยอะที่สุด จะเป็นผู้ชนะ บอร์ดเกมรักป่าชุมชน เป็นนวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีเป้าหมาย จากการจำลองสถานการณ์เหตุการณ์ มีการตัดสินใจ มีการวางแผน มีผลลัพธ์ ช่วยให้ผู้เรียนเชื่อมโยงความรู้สู่ชีวิตจริง และพัฒนาจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน